ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เกม Caishen Wins นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะทุกคนมาเดี๋ยวเข้าเกมไปเลยกันเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเกมไปเลยละกันอืมลิ้นเป็นไรวะเนี่ย เจ็ด เค เมื่อวานนะครับผมก็เล่นเกมนี้บวกไปหมื่นกว่าบาทนะทุกคนเนี่ยมันขึ้นอยู่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองดูอีกครั้งนะครับในทุน สามพัน กว่าบาทนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอปั่นไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนปั่นก่อนแล้วกันมาดูว่าปั่นมันจะเข้าฟรีเกมหรือเปล่าอ่ะคิวมาครับผมโอ้โหสวยๆทุกคนสวยๆครับผมอือหือห้าบาทครับผมโอเคไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนมามาดิยังไงครับเพื่อนยังไงทุนสามพันยังไงทุนสามพันคิวมาสามบาทครับผมไม่ไหลไปเรื่อยก่อนแล้วกันมาเอาวะอือหือชิงแถวแรกไม่มาเมื่อกี้ scatter สามตัวทุกคนโคตรน่าเสียดายวะเช็ดเคแปดบาทครับรอบนี้ก็เรื่อยๆอยู่นะแตกเรื่อยๆอยู่นะทุกคนมาดิดอกนี้ยังไงสามบาทเองวะสามบาทเองวะวายขึ้นมาว่าไงครับทุกคนไม่ไหลนะทุกคนวายไม่ได้ใช้เลยวะอือหือโอเคบวกกันไปทุกคนเดี๋ยวขอลองปรับเบ็ดขึ้นสามสิบแล้วกันอือหือมาโอเคอือหือเบ็ดสามสิบนะเนี่ยทุกคนเอมาสิบสองบาทครับผมโอเคก็จบกันไป อือหือวันนี้ไม่น่าจะได้กำไรนะทุกคน น่าจะเสียนะ <laughs> อืม ไม่น่าจะได้นะครับผม เหลือ สองพันเก้าร้อย แล้วทุกคน มา เดี๋ยวเราซื้อ free spin ดีกว่า สองร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวขอหมุนวงล้อเหมือนเดิมนะครับ ตาม step อืม โอเค สวยๆ ได้อยู่ทุกคน สวย สวยเป็นสวย อือหือ จบเลยทุกคน มาซื้อไปอีก สี่นาที ทุน สามพัน กูยังไม่ได้กำไรเลยวะ โคตรเอา เดี๋ยวรอบนี้ขอหมุนสลับแล้วกัน free spin กับคูณนะครับผม สลับกันไปเรื่อยๆแล้วกัน มา <coughs> สวยครับทุกคน มา ได้เรื่อยๆ เอ้ย อือหือ ตลอดเลยว่ะ ตรง free spin นะทุกคน มารอบนี้ซื้อ ห้าร้อย ไปเลย อืม ปั่นไปอีก โห เฉียดนิดเดียว หมุนไปอีก โห โห อือหือ ได้อยู่ทุกคน มา เปลี่ยนมาหมุนตัวคูณเอาแล้วกัน สวย สวยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมวนะเพื่อน อือหือ กูเสียวไส้เลย มา สิบสี่ free spin กับคูณ สิบสี่ ก็พอแล้วกัน กลัวมันตรงเข็มนะทุกคน อืม เปิดหัวยังไง ฟรีหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรนะทุกคน เฮ้ย อย่าหมุนนานดิวะ ประทัดมาเปิด อือหือ แปดสิบสี่บาทนะครับผม เอ้ย โอ้โห กว่าจะลง บวกมาแล้วครับผม แปดสิบสี่บาททุกคน อืม อือหือ โคตรฟรีเลยวะ โอเค ประทัดมาอยู่สี่สิบสองครับผม ยังไง โอ้ โคตรฟรี โคตรจะฟรีเลยนะทุกคน เคมารอบนี้ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทครับผม โอ้ ประทัดต่อวายขึ้นมายังไงครับทุกคน คิว สวย หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับผม big win อือหือ super mega win นะทุกคน ห้าร้อยสิบแปด บาทครับผม กำไรมา หนึ่งร้อย แต่ยังไงก็ตามทุนอยู่ดีนะทุกคน เล่นทีไรก็ตามทุนตลอด มาดอกนี้ว่าไง หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทครับผม เคไหลต่อครับผม อีก ห้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดครับผม โอเค รอบนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยได้มา แปดร้อยยี่สิบหก บาทนะทุกคน เดี๋ยวขอซื้ออีกรอบแล้วกันนะครับผม แต่รอบนี้น่าจะซื้อ ถ้าเป็นสามสิบมันเท่าไหร่วะ พันห้า อืม จัดไปเลยแล้วกัน มาวัดกันไปเลย เฮียเสียวว่ะเอ้ยเบกอื้อหือกูซื้อตั้งพันห้าทุกคน ไอ้เชี่ยเย็ดแหม มา โดนไปดิ โอเค ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนวันนี้ แม่งเอ้ยว่ะ แปดนาทีแล้วครับผม วันนี้น่าจะโดนครับ น่าจะโดนแปะแล้วจังหวะวันเนี้ย มาดิ มาดิ ยังไง อืม อืม ประทัดมา ยี่สิบเจ็ด บาทครับผม คิว สวย อือหือ เจมา เจมาทุกคน สิบ อือหือ ดอกนี้ สี่สิบแปด ครับผม เบสสี่สิบไปเลย อือหือ สี่สิบแปด ครับทุกคน ยังไง ไม่ไหล ไม่ไหลครับผม เหลือ หนึ่งพัน สุดท้าย อุ้ย scatter มาสามตัวแล้วยังไงครับผม วันโหมด ลงหรือเปล่า ลงหรือเปล่าทุกคน โอ้โห ไอ้เหี้ย อื้อหือ เก้าร้อยสุดท้าย มาดิ มาดีครับเพื่อนๆ โอเค เงียบแล้วนะเพื่อนเงียบแล้วนะ อืม เจ็ดร้อยครับทุกคน มายังไง อืม มาดิ เบ็ดห้าสิบไปเลยทุกคน อะไรวะ เล่นอะไรก็ไม่แตกวะวันนี้ โอเค สามร้อยหกสิบ สุดท้ายครับผม อุ๊ย scatter มาสามตัวทุกคน ยังไงวันหมด ลงหรือเปล่าครับผม scatter ยังไงเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเนี่ยทุกคน โอ้ มา โอเคมา สองร้อยสุดท้าย เอ้า ยังไง จังหวะนี้ ร้อยสี่สิบครับผม โอ้โห มันยังมาอยู่นะ หมด กูว่าหมดวันนี้ เก้าสิบสี่บาทสุดท้ายทุกคน โอ้โห มา ยังบอกให้กูอีก มาอีกสิบสี่ครับทุกคนมา สุดท้ายแล้วครับผม โอ้โห มันยังมาให้นะทุกคน โอ้โห มาดิ ยังไงครับเพื่อน โอ้ย ดอกนี้มาอีกสี่ร้อยหกสิบ อืม มา กูเล่นให้หมดเลยเลยกัน โอ้โห มาอีกหกสิบทุกคน มา ประทัดมาสามสิบ เอมา ยังไง มาอีกหนึ่งร้อย โอ้โห วายขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า มาดิครับ อือหือ วายสามตัว เย็ดแม่ ไม่มีตัวจ่าย โอเคครับทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน เก็บทุนไว้ปั่นเกมต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret.